สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้นะครับมาติดตั้งชุดปั๊มน้ำนะครับ สองแรง ครับ สองแรงฮาดูโรรับประกันสองปีนะครับตัวนี้ จะ หย่อนลงไป สิบท่อนนะครับสี่สิบเมตรระดับน้ำอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับ ประมาณยี่สิบเมตร บ่อเจาะกี่เมตรนะครับ
บ่บ่จะ
บ่อเจาะหก หกสิบเมตรนะครับ ชุดนี้นะครับใช้แผงโมโน สี่ร้อยวัตต์นะครับหกแผงนะครับ วันนี้นะครับมาติดตั้งอยู่ที่บ้านวังโพนะครับ ตำตำบลอะไรนะครับวังโพ ตำบลกุตะไก้อำเภอปาปาก ตำบลกุตะไก้อำเภอปาปากนะครับบ้านวังโพ ครับ แผงโมโนสี่ร้อยวัตต์ หกแผงครับ มาดูกำลังไฟที่ผลิตได้นะครับ
ปิดปิดนี้ก่อนนะครับ ครับ แต่ปิดเบรกเกอร์ แม่นครับ
ครับวิธีการปิดเปิดครับ
มันเปิดเปิดแต่เบรกเกอร์ตัวเดียว อ๋อเปิด ครับ โอเคครับ ครับ ครับ พอเวลาล็อก ล็อกเลย แค่นั้นแหละกดรอบ
ครับ ปิดได้ไหมครับ ครับ กำลังไฟที่ผลิตได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่โวลต์นะครับ รอบอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า รอบนะครับ กระแสอยู่ที่ แปดจุดสี่ แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ ครับ ฮันดูโรรับประกันสองปี จะใช้ไฟสวยๆครับ สนใจติดต่อนะครับ ร้านนครโซล่าเซลล์นะครับ หรือในเพจนครโซล่าเซลล์นะครับ หรือทางเบอร์ โทรศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สามนะครับ นครโซล่าเซลล์ หรืออยากสอบถามทักไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับ มีทั้งชุดปั๊มชุดไฟ นอนนา ครับ ครับขอบคุณครับ